ฮวงจุ้ยสาระแน่
อาจารย์ผมได้ตู้ปลามาใหม่เดี๋ยวจะอวดอาจารย์ด้วยว่าเออเก๋ไก๋สไลเดอร์มากมีเลี้ยงปลาคงปลาคาร์ฟอยู่ในนั้นอาจารย์ปัญ
อือฮึ ค่ะ อืม ตู้ปลาจะเลี้ยงปลาคาร์ฟ
<laughs> ได้ไม่ได้เหรอครับอาจารย์
ตู้ปลาปลาคาร์ฟเวลา
อ๋อปลาทองปลาทองปลาทองลืมไปเนี่ยขนาดตัวเองยังไม่มีความรู้เรื่องปลาแล้วจะมีตู้ปลาแต่ด้วยความที่เขาบอกว่าเลี้ยงปลาไว้ในห้องหรือไว้ในบ้านเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวเรียกทรงเรียกทรัพย์
จ้ะ เออ อือฮึ ค่ะ อืม
ก็เลยจะซื้อปลาคาร์ฟมาใส่ตู้ปลา
อืม
<laughs> ไม่ใช่ปลาทองมาใส่ตู้ปลาใช่ครับ
ตู้ปลาเรียกทรัพย์ ต้องถามก่อนว่าปลามันไปเรียกทรัพย์ให้อย่างไร
ผมเข้าใจว่านะ
อือฮึ
มันเคลื่อนไหวอยู่ใน
อ่ามันว่ายน้ำของมัน มันก็ต้องว่ายสิมันยังไม่ตาย
เอออยู่ในแบบ มันทำให้พลังบางอย่างมันหมุนอยู่ใน
โอ้โห มันก็อยู่ในตู้ปลาสิ
บ้านเรา
มันไม่ได้หมุนในบ้านเรา
เออเนาะอาจารย์
อ่าใช่ไหม
ครับ
มันทำให้น้ำกระชอกออกมาข้างนอกหรือไง
ก็ไม่เนาะ
เอ่อถ้าน้ำกระชอกมาก็หกเปียกชื้นแฉะเราก็ต้องมาถูอีกถูกไหม
เออ ครับ อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวเลย อาจารย์ต้องถามบอยก่อนว่าบอยจะตั้งตู้ปลาเนี่ยบอยเป็นคนชอบปลาใช่ไหม
อืม ไม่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 ครับ
ไม่ชอบปลา
เลี้ยงปลากัดยังตายเลยอาจารย์
อ่าเห็นไหมล่ะนะคะแปลว่าเป็นคนมือร้อนนะคะ
ครับ
เลี้ยงปลาไม่ได้เออแล้วการเลี้ยงปลาเนี่ยนะคะ
อ๋อกระต่าย
ถ้าเลี้ยงในตู้ปลา มันต้องเปลี่ยนน้ำปลาชอบเปลี่ยนน้ำปลาไหม
อ๋อไม่ครับ โอ้โหไม่เลย
เออ
ยุ่งยากเลยทีเดียว
ต้องเปลี่ยนน้ำปลาต้องใส่ออกซิเจน ต้องคอยล้างขี้ปลาออกต้องคอยให้อาหารปลา
ครับ
ปลาไม่ใช่ของตกแต่งอย่างเดียว ปลามันคือสิ่งมีชีวิตมันต้องกิน กินเสร็จมันก็ขี้
อืม ก็ต้องถ่ายครับ
อะขี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเก็บเราต้องล้าง
อืม
ถึงแม้ว่าจะล้างไม่บ่อยอาทิตย์ละครั้งแต่ก็ต้องล้าง
ครับ
อ่าไม่สามารถปล่อยไว้ได้เป็นปีๆเดี๋ยวมันก็ตาย
อืม
ถามว่าถ้าบอยขี้เกียจเปลี่ยนน้ำไม่ชอบกลิ่นคาวปลา เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ต้องมีกลิ่นคาวปลา
ครับ อืม
ยิ่งตู้ใหญ่ยิ่งคาวมาก
อืม
ถูกไหมคะ แล้วถ้าบอยไม่เปลี่ยนน้ำน้ำก็เน่า เหม็น
อืม ครับใช่
ปลาก็ตาย
ใช่ครับ
อ่าคราวนี้มันจะเรียกทรัพย์หรือมันจะเรียกอะไร มันจะเรียกเชื้อโรคมาให้เราอีกต่างหาก แล้วการที่บอกว่าปลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหว
อืม
มันก็เคลื่อนไหวอยู่ในตู้ มันไม่ได้มาเคลื่อนไหวข้างนอก
ครับ
ถ้าคนจะเลี้ยงจะต้องคิดเลยว่าหนึ่งคือชอบปลา
ครับ
สองก็คือสามารถที่จะถ่ายน้ำล้างตู้ได้
ล้างตู้ปลาใด
มีเวลาที่ใช้อาหารดูแลมันได้อย่างดีนะคะ ถ้าสมมติเอามาเลี้ยงแล้วไม่ดูแลกลายเป็นผลเสียน้ำเน่าชีวิตหรือในบ้านนั้นจะมีแต่เรื่องน้ำเน่าเกิดขึ้น
ๆ อ
มีแต่เรื่องดราม่าเกิดขึ้น
ืม อืม
นะคะ และตำแหน่งที่จะวางก็สำคัญ
อ่ะครับ
นะคะ ซึ่งจุดนั้นเราก็ต้องคิดก่อนว่ามันวางธาตุน้ำได้ไหม
อ๋อ
ถ้าเราไปวางในตำแหน่งของทิศใต้ ซึ่งเป็นทิศของธาตุไฟ
ครับ
ก็มีปัญหาอีกเพราะว่าเอาน้ำกับไฟไปตีกันหรือถ้าไปวางไว้ในมุมที่มันอาจจะมีความชื้นสูงจากออกซิเจน
อ๋อหักล้างการน้ำเจอไฟ ครับ
ฝ้า หรือว่าผนังของเราวอลเปเปอร์ของเรานั้นจะเสียหายจากการขึ้นรา
ครับขึ้นรงขึ้นราครับอืม
อ่าอันนี้ที่พูดมาเนี่ยเห็นมาหมดแล้วจากบ้านของลูกค้า
อืม อืม ครับ
นะคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าไม่รักปลาไม่มีเวลาให้ปลา
อืม
อย่าเลี้ยงปลาดีกว่า เพราะตู้ปลาไม่ใช่ตู้ปลาเรียกทรัพย์จริง ๆ นะคะ
เอ อ รักป่ารักน้ำรักซากุระ
สปอนเซอร์ต้องเข้าหรือยัง
ไม่เกี่ยว
ฮวงจุ้ย สาระแน่